เจ้านี้ขายของหวานอร่อยทุกอย่างค่ะ ตลาดดอนขวางบ้านเรานะคะเนี่ย แม่ค้า คนเก่ง ทำของหวานแซ่บขนาดเลยแซ่บแซ่บต้องมาร้านนี้เลยนะคะ ถ้าตลาดดอนขวางค่ะเห็นไหมคะทุเรียนก็ไม่แพงหรอกค่ะ หากินยากแล้วสมัยนี้ทุเรียน โอเคทุเรียนนี่แพ็คละเท่าไหร่คะอันนี้อะไรลูกเนี่ย
บัวลอยค่ะ
อันนี้น่ากินจังเลยอันนี้อะไรลูก
ทุเรียนค่ะ
ข้าวเหนียวทุเรียนเห็นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้นะลูก ข้าวเหนียวดำค่ะ แม่ค้ายังเก่งเลยแม่ค้ายังสาวๆอยู่เลยเห็นไหมคะ ข้าวต้มผัดก็มีค่ะ นี่อาหารนี่ครูขมักเลยค่ะครูก็สั่งซุปหน่อไม้อยู่นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ
มีทุกอย่าง
อาหารลาวๆเรานะคะเด้อ
แกงหน่อไม้
จ้า
ออมเครื่องในงัว
โอเค
ปลาร้าบองค่ะ
จ้า
กุ้งปลา
จ้าเห็นป่ะค่ะ คุณแซ่บคุณซอยกันเฮ็ดคุณนะ
ผักสดผักต้มก็มีนะครับ
จ้า ตลาดดอนขวางเราเด้อค่ะนี่มาซื้อเด้อค่ะเด้อ มีคนก็มาซื้อเลย
น้ำพริกก็สั่งได้จ้า
พริกก็สั่งได้สั่งอีหยังค่ะวันนี้
สั่งน้ำพริกปลาร้าจ้า
โอ้สุดยอดเลยค่ะปลาพริกปลาร้า
ปลาร้า
โอเค เจ้าของเป็นตะแซ่บเลยค่ะมาเด้อตลาดบ้านเฮานี่ดอนขวางจ้า
นั่นๆของแซ่บ
ของแซ่บเห็นไหมพริกย่างเลยคุณท่านผู้ชมเป็นตะแซ่บป่ะค่ะ
ปิ้งใหม่ๆย่าง
ปิ้งใหม่ๆย่างไม่หอมค่ะ
ทำใหม่ๆเลยจ้า
นี่ผู้ใดเห็ดเพาะของมักละกิโลเท่าไหร่คะแม่ค้าค่ะ
350เห็ดอ่อนค่ะ
มันอ่อนแล้วก็เลยแพงเนาะ แต่ก็ไม่มันหายาก
แก่ก็มีค่ะเนี่ยแก่แล้วจะให้ดูค่ะ
แก่กิโลเท่าไหร่คะแก่กรอบไหม
แก่ก็ไม่แก่มากกำลังมันๆเนี่ยแหละจ้ะนี่
เคี่ยวยากไหมแก่
นี่ อันนี้กลางๆไม่แก่
อันนี้โลเท่าไหร่คะ
อันนี้280
โอเค200ก็ไม่ได้บ่
ไม่ได้ค่ะ
ครึ่งโล เดี๋ยวนะ
มีมันนิดเดียวจ้ะเขาแยกออกมาให้เลย
แม่ค้าเจ้านี่ขายของดีทุกอย่างค่ะครูชอบมาซื้อ
หมูป่าค่ะ
อันนี้หมูป่าเห็นไหมคะขายแพงไหมคะหมูป่า นี่พริกแกงก็อร่อยมากเลยค่ะ หมูป่าขายไงคะ
หมูป่า ขีดละ30 บาทอันนี้กบ
อันนี้กบนะคะกบก็มีนะคะนี่ท่านผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเทกันนะคะ
กบขายไงคะ
กบโลละ160
นี่เห็นไหมคะนี่มีไข่อันนี้ด้วยนี่ไข่ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
นั้นหมูป่ากับพวงไข่
โอ้หมูป่ากับพวงไข่นะคะนี่แต่ครูว่าซื้อเนี่ย แม่คุณครูซื้อเห็ดเผาะนี่แหละประจำของครู ดูกบค่ะท่านผู้ชมค่ะ ร้านนี้ก็ทำของฝากลูกสาว ลูกสาวมาช่วยขายไหมนี่
ไม่ได้มาค่ะ
ไม่ได้มานี่คุณแม่ขายของดีนะคะนี่
ขายดี
ใครก็มาบอกว่าให้มาซื้อร้านนี้แหละนี่พริกแกงอร่อยมากพริกแกงนี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ โอเคนะคะ กบแต่ว่าครูจะเอาเห็ดเผาะนี่กิโลหนึ่ง เห็ดเผาะนี่กิโลหนึ่ง โอเคนะคะ แม่ค้าแถมให้ด้วยนะ
ค่ะแถม
ดอนขวางเลยค่ะเด้อครูจะมารีวิว ร้านผลไม้ที่ครูมักเนี่ยครูมามักมาซื้อกระท้อนร้านนี้แหละค่ะแซ่บค่ะกระท้อนร้านนี้ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่สลัดน่ากินมากค่ะ ร้านนี้สุดยอดค่ะสลัด ขายบ่แพงเลยค่ะได้อยู่ตลาดดอนขวาง ตรงติดถนนเลยค่ะเนี่ย ทำดีดีเห็นไหมคะ ตลาดดอนขวางค่ะได้สลัด สลัด สุดยอดค่ะ ผักสดนะคะในร้านนี่วัยรุ่นขายเห็นไหมคะ บางทีก็คุณแม่ขายนะคะเนี่ยที่ชอบมาซื้อประจำร้านประจำคุณมีผักหวานด้วยค่ะ นี่ดอกสลิดมีเจ้าเดียวนะคะ ตลาดนี้เจ้าเดียวค่ะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะผักวัยรุ่นขายค่ะ